สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้มาส่งงานกับ MG ZS นะครับ สตาร์ทรถครับ อันนี้สตาร์ทรถมา daylight ของเดิมยังติดปกตินะครับ ไฟหรี่ครับ อ่าเมื่อเปิดไฟหรี่นะครับ daylight เดิมนะครับ ก็จะ drop ลงเหมือนเดิมปกติเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามีวงแหวนเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ อันนี้จากของเดิมนะครับ ซึ่งลูกค้าเป็น projector มาอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าใส่ทั้ง แอล อี ดี และ xenon มาแล้วนะครับ บอกไม่สว่างนะครับ ไม่จบนะครับ เข้ามาจบที่เรานะครับ ใส่ projector Bi-VOX แปดจุดหนึ่ง เข้าไปนะครับ พร้อม ballast นะครับ Fast สิบ นะครับ ตัวนี้รับประกัน สิบ ปีเต็มนะครับ ballast กำลังไฟ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ ไฟต่ำครับ อ่า นี่นะครับ เปิดไฟต่ำมานะครับ ของเดิมก็เป็น projector อยู่แล้วนะครับ อ่า ใส่ทั้ง แอล อี ดี และตัด อ่า แอล อี ดี และ xenon มาแล้วนะครับ ไม่จบนะครับ อ่า สูงครับ projector ของเรานะครับ จะเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้เป็นแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ตัวเส้นคัตออฟคมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ คันนี้นะครับ ระบบตั้งไฟออโต้นะครับ ยังสามารถทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ ตั้งไฟจากในรถนะครับ อ่ารางทางเรานะครับ ไม่ได้ถอดหรือไม่ได้เปลี่ยนชิ้นส่วนของลูกค้าออกเลยนะครับ สูงหน่อยครับ เปิดไฟสูงที่สว่างทั้งซอยแน่นอนนะครับ มาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ สูงครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดตั้งชุด projector แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ